ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับผมผู้บ่าวเมืองเกินร้อยนะครับ บูมน้อยร้อยเอ็ด Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับพี่น้องครับ มุมนี้อัดจากมุมหน้าบ้านนะจ๊ะ <laughs> มุมนี้อัดจากมุมหน้าบ้านพี่น้อง เห็นรถปะ <laughs> เห็นรถปะ มุมนี้จะคัดเลยพี่น้อง เออพายุนะครับ พายุเขาพี่น้องจักสิได้ขายหรือบ่ได้ขายนะครับมื้อนี้นะครับ กำลังจ่อไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวแห้งพี่น้องคืออยากกินข้าวมันไก่นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไป กินข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในเลิงนกทานะจ๊ะ ข้าวมันไก่ที่แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้องครับเพิ่นเปิดเปิดมาหลายปีแล้วนะครับเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีนะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้อง <laughs> ไปกินข้าวมันไก่เด้อพี่น้องแซ่บสำหรับข่อยเด้อเออ ข้าวมันไก่ที่อร่อยสำหรับผู้ผู้ขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้อื่นก็บ่รู้ว่าจะแซ่บบ่แซ่บนะครับ ร้านข้าวมันไก่ที่อร่อยอีกร้านหนึ่งในอำเภอเลิงนกทานะจ๊ะฮอดแล้วครับพี่น้องครับถึงแล้วนะจ๊ะร้านข้าวมันไก่ร้านประจำข่อยเลยพี่น้อง ตั้งอยู่สามแยกนะครับร้านสามแยกข้าวมันไก่นะครับผมตั้งอยู่สามแยกพี่น้องเส้นสามแยกเส้นนั้นระหว่าง มุกดาหารนะครับเส้นมุกดาหารนั่นแหละพี่น้องอยู่สามแยกอยู่ในอำเภอเลิงนะครับผม ฮอดแล้วเด้อพี่น้องครับร้านข้าวมันไก่นะครับร้านข้าวมันไก่อยู่สามแยกนะครับพี่แอ๋วสวัสดีครับ ข้าวมันไก่หน่อยจ้า
จานธรรมดาเนาะ
เจ้าของร้านใจดีใจดีเด้อพี่น้องเออ
ธรรมดาหนึ่งพิเศษหนึ่ง
ร้านข้าวมันไก่นะจ๊ะ
ลูกค้าสิสงสัยอ่ะ
<laughs>
ข้าวมันไก่คือมีกล้วยนะ
เออขายกล้วยพร้อมเนาะข้าวมันไก่ขายกล้วยน้ำ
กล้วยกล้วยจะพร้อมค่ะกล้วยปลูกเองค่ะปลอดสารพิษค่ะ
อ๋อกล้วยปลูกเองเนาะ ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้เจ้าของร้านใจดีนะพี่น้อง
โอ้ยใจดี
ใจดีเบ้าดีอีหลีนะครับผมก็จะเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่แอ๋ว
แปดปีแล้วค่ะ
เปิดมาแปดปีแล้วป๊อดอมตะอีหลีพี่น้องครับ
ยังไม่ถึงสิบค่ะ
มาเป็นร้านข้าวมันไก่ที่ ที่แซ่บอีหลีนะนะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องข้าวมันไก่จานละ สี่สิบบาทนี่พี่น้องสั่งพิเศษได้แบบหลายเด้อครับผม หลายอีหลีครับผมราคาแค่สี่สิบบาทนะครับเนื้อไก่ก็แบบหลายพี่น้อง ไก่เพิ่นเนี่ยสิเป็นไก่ใช้ไก่ของเบทาโกนะครับ เป็นไก่ของเบทาโกเป็นไก่ที่ ที่ปลอดภัยนะครับเขาเอิ้นว่าอย่างของมันเป็นไก่ที่
สะอาดมาตรฐาน
อืมไก่ที่สะอาดสดนะครับผมไก่ของเบทาโกแล้วพี่น้อง
ใช่
อืมอันนี้จะก็จะมีพริกกระเทียมด้วยเด้อนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นพริกกระเทียมบ่ พริกกระเทียมนะครับผมนี่จะเป็นกระเทียมสับกินกับข้าวมันไก่นี่แบบแซ่บพี่น้องครับ
ใครอยากเผ็ดก็เพิ่มน้ำเพิ่มพริกเอา
ใช่ใครอยากเผ็ดก็เพิ่มพริกได้นะครับกระเทียมมันสีแบบสีขาวจั๊วะเลยพี่น้องเห็นบ่ อืมแล้วก็ อ่า signature นะครับผมนี่ น้ำจิ้มได้พี่น้องน้ำจิ้มเนี่ยเขาขอเติมได้ตลอดเนาะมันบ่เพียงน้ำจิ้มเราเติมได้ตลอดนะจ้าผม แบบ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเพิ่นมันแซ่บแหมมันมันข้นสินะพี่น้องคือจังเพิ่นเหมือนร้านนี้เขาไม่แพงเครื่องนะจ๊ะจะบอกให้
ไม่หวงค่ะ
น้ำซุปนี่ก็บ่เจอรวยเด้อพี่น้องข้นดีๆ อืม
รสแซ่บค่ะไม่จางไม่
แซ่บข้าวนี่เป็นข้าวหอมมะลิ แบบแซ่บ
ข้าวหอมมะลิคัดที่หนึ่งเลยนะ
นุ่มอีหลี อืมข้าวหอมมะลิครับลูกค้าเพิ่นสิ ลูกค้าเพิ่นสิหลายอีหลีพี่น้อง เจ้าของร้านเนี่ยเพิ่นสิเว้าดี จุดเด่นร้านนี้คือเจ้าของร้านพูดเพราะถ้ามันมุเจ้าเนี่ย ถ้ามันถ้ามันคือจังหมู่เฮานี่เป็น เป็นลูกค้านี่เฮาก็ต้องการแบบว่า ต้องการอยากให้ รับการบริการจากแม่ค้าเนาะแม่นบ่ คันเฮาเป็นลูกค้าเฮาก็อยากให้พ่อค้าแม่ค้าบอกนำเฮาดีๆแม่นบ่พี่น้องคือกันเพราะว่าเฮาเฮาเอาเงินมาซื้อ
ปีนี้เลยค่ะกล้วยเพิ่น
อืม
แก่เต็มที่แล้วล่ะแต่บ่ทันได้ค่ะกล้วยแต่
แซ่บพี่น้อง
สั่งมา
น้ำซุปก็แบบแซ่บเนาะ
แต่ว่าคันสุกก็สิเป็น
น้ำซุปเพิ่นนี่หอมอีหลีอะ
ตอนนี้มันมันเพราะว่าย้ายย้ายเอาออก
อืม
คันผู้ใดแบบว่าบ่ฟ้าวกินก็ตู้เย็นไว้ไว้ไว้เพราะมันสุกแล้วก็ทยอยกิน
แม่ค้าก็เว้าดี
ปลูกเองเด้อค่ะกล้วยปลอดสารพิษเลย ปลูกเองเลยค่ะรับประกัน
อืม
ไก่ ไก่คอกเป็ดมันก็เลยงาม
ข้อยเป็นคนกินเผ็ดเด้พี่น้อง เป็นคนกินเผ็ดกินไปแล้วก็ เห็นปะ พี่น้องเห็นบ่บักพริกเนี่ย
หกสิบค่ะบวกกับโจ๊ก
กินบักพริก กับข้าวพี่น้อง
หกสิบบาท
อืม
จะบอกสั่งรวมนมสด
แบบแซ่บ
พอดีแซ่บ
ตอนไก่กับให้หลายพี่น้อง
สามบอก
คือข้อยมากินนี่เปียงเปียงบักพริกเพิ่นอีหลีพี่น้อง ข้อยมากินนี่เปียงเปียงบักพริกเพิ่นอีหลีเพราะว่า ข้อยกินเผ็ดได้นี่พี่น้องเห็นบ่อะ คำหนึ่งข้อยกินบักพริกประมาณเจ็ดแปดตอนนี่เลยพี่น้องเพราะว่าข้อยเป็นคนกินเผ็ด บอกเลยว่าอร่อยเวอร์ครับ แซ่บอีหลีอะ กินนี่ก็มีเทคนิคไผมันเด้พี่น้องผู้ลางคนก็กินนั่น กินข้าวกับไก่เบิดพร้อมกันเด้แต่ว่าข้อยนี่สิกินข้าวก่อนกินไก่ทีหลัง อืม ข้อยสิกินข้าวก่อนเด้กินแล้วก็กินไก่ทีหลัง อืมแซ่บอีหลีอะ น้ำซุปก็ให้หลาย น้ำซุปก็ให้แบบหลาย
แยกเขากับใส่กันไป ที่เดียว
มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เขาไม่เป็นข้าวหอมมะลิ ไก่เนี่ยเป็นของไก่ของเบทาโกแล้วก็น้ำซุปเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลย บ่คือไผ กินมาตลอดนะครับ เป็นร้านประจำแล้วนะครับ <coughs> อาจจะกินบ่มีมารยาทแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
มาแสงเอา
เป็นคนที่กินเค็มกินเค็มบ่เป็น
ของมาม่าบ่ เอากระดูก
กินเค็มบ่เป็นไหมพี่น้อง กินอยากกินข้าวมันยังจังซี่ล่ะ กินคือจังคนสิรวยนี่แหมพี่น้อง กินคือคนสิรวยเนี่ยคือแบบว่า ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงานจังซี่แหม
เนื้อย่างบ่แก้วเอาเนื้อย่างเอาไปอีก
แต่ก็บ่รวยนะ แซ่บว้าเผ็ดเผ็ดเผ็ด อร่อยค่ะ แซ่บ
การันตีโดยคุณบูมค่ะรับประกันเลย คุณบูมว่า
อร่อยเลียจาน อร่อยเลียจาน
คุณบูมว่าแซ่บคือแซ่บคันว่าบ่แซ่บเอาไปกินก็ยาก
เด็กกินหลายเนี่ย คือข่อยเนี่ยเป็นคนกินยากเลยพี่น้องเป็นคนที่กินยากเพราะว่า เฮากับเปิดร้านอาหารเนาะแม่นบ่คือเฮาฮู้ว่าร้านไหนแซ่บบ่แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บนี่ก็แซ่บสำหรับข่อยเด้พี่น้องอืม
ค่ะ
แซ่บก็แซ่บสำหรับข่อยนี่เด้ อะแซ่บไผแซ่บมันเด้พี่น้อง
เออในเรื่องแซ่บบ่
อืม คือจังข่อยเฮ็ดกับข้าวจังซี่ล่ะพี่น้องบางคนก็ว่าบ่แซ่บบางคนก็ว่าแซ่บลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอร่อยเขาอร่อยเรามันจะไม่เหมือนกัน <coughs> แต่สำหรับข่อยนี่ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ถือว่า
อย่างเป็นของ เก็บมาฝาก
เป็นร้านที่โอเคที่สุด
ไปกับแดงค่ะใส่เขาก็
นะครับ เพิ่นใส่ใจรายละเอียดพี่น้องแล้วอีกอย่างเพิ่นเว้าดีบริการดี
ให้ดูเป็น
นะครับ ข้าวมันไก่นี่ก็มีหลายร้าน
เยอะค่ะข้าวมันไก่อำเภอเลิง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าร้านอื่นจะ
แต่ก่อนแต่กี้แฮ่ง หกล้านเจ็ดล้านแต่บัดนี้เขาเจ้าก็เริ่มทยอยปิดไปย้ายไปหม้องอื่นเนี่ย
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าร้าน
ก็จะเหลืออยู่หนึ่งสองสาม
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าร้านอื่นบ่แซ่บเด้ร้านร้านอื่นก็แซ่บแต่ว่าสำหรับข่อยข้อยมักร้านนี้อืม มันแซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่แอ๋วเนาะอืมแต่ว่าสำหรับบูมนี่ชอบร้านนี้นะครับ
แม่นค่ะถือปากไป ก็ก็เหมือนส้มตำแหละค่ะส้มตำก็หลายร้าน
อืม
ต้องมาลองชิม
ส้มตำหลายร้านก็แล้วแต่คนชอบ
เอาไปเอาเงินมาจ่ายไหม <laughs> กินแล้วบ่มีเงินจ่ายบัดนี้ <laughs> ไปเอาเงินมาจ่าย
เป็นไรค่ะร้านชามได้
เอาแม่ค้าให้เส้นมันบ่ <laughs> บ่ละ
ย่าจะเฝ้าร้านเด้อคุณบูมสิเป็นร้าน
อืม มื้อนี้สิมากินบ่มีเงินจ่ายเพิ่น
ภรรยาหัวเรอด เว้าคือเนาะค่ะบ่มีเงินจ่ายหน่อยก็บอกมาโลดจ่ายไว้หลายๆ
เออ มื้อนี้มากินบ่มีเงินจ่ายเพิ่นพี่น้องข่อยสิไปล้างถ้วยเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
<laughs> สิไปล้างถ้วยเด้อเนี่ยบ่มีเงินจ่ายเขาเจ้าเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่เอาครับ
เจ็ดสิบแปดเก้าเก้าสิบ
โอ้ยแบบอิ่มเลยนี่แต่ข้าวมันไก่นี่เจ็ดสิบเด้แต่ว่าแม่บ้านข่อยได้กินขนมนะแม่เอา
ไม่ถึงร้อยค่ะไม่ถึงร้อยรับประกันจุดสุดอะ
ไม่ถึงร้อยนะจ๊ะ
ไม่ถึงร้อยเลยค่ะ
อืมลูกค้าเพิ่นสิเรื่อยๆได้พี่น้องเห็นบ่ คือแบบว่าแม่ค้านี่ด่าเพิ่นบ่ติดเก้าอี้เด้พี่น้อง เออขายดีอีหลีพี่น้องครับ เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะตอนนี้ก็สิไปขายของต่อได้พี่น้องครับ จะไปขายของต่อ
ในกะ
พี่เอาร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับผมมาแวะกินได้เลยพี่น้องเด้อกลับกันนะพี่เอาสวัสดีครับจ้าแวะมากินได้นะจ๊ะอืมอยู่ข้างธนาคารออมสินพี่น้องครับผม อยู่ข้างธนาคารออมสินป้ายใหญ่ชัดเจนนะครับผมร้านข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยจริงๆครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมกินเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะออกไปขายของนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนข้าวมันไก่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออาจจะรีวิวไม่ดีอาจจะรีวิวไม่ไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับผมเป็นมือใหม่พี่น้องครับผมเป็นมือใหม่เด้อพี่น้องเด้ออาจจะแบบว่าจับมุมกล้องบ่ทันได้โอเคปานใดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ข่อยนะเด้อพี่น้องบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel นะครับผมเออคันมีเวลาก็สิไปเอ่อรีวิวร้านอาหารร้านนั้นร้านนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็เปิดร้านอาหารนะครับ ข่อยเนี่ยก็เปิดร้านย่ำขายย่ำพี่น้องครับผมเออเปิดสอนสูตรนู่นนี่นั่นเนาะนะครับสอนสูตรอาหารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าอยากส่งเสริมร้านอาหารด้วยกันนะครับบรรทัดเพิ่นมีชื่อเสียงเนาะบรรทัดซ่องข่อยดังเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องแม่นบ่เออมันก็สิเป็นหน้าเป็นเป็นตาอันกับอันพี่น้องกันคนเลิงนกทาเฮานะครับผมก็จับเป็นหน้าเป็นตากับทางอำเภอเลิงนกทาเรานะครับผมฝากสิมารีวิวร้านนั้นร้านนี้เด้อบัดนี้พี่น้องครับผมพี่น้องอยากให้ข่อยถ่ายคลิปหยังกะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนได้พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ